คนอย่างฉันนั้นมีสิทธิ์เท่าไรที่เธอนั้นจะสนใจ
ข้าวมันไก่ครับ
ตอกโปกกี้ครับ
กะเพราหมูกรอบครับ
ข้าวผัดน้ำพริกปลาทูครับ
แกงส้มชะอมไข่ครับ
สิ่งแรกที่ทำเมื่อตื่นนอนนอนนอนลืมตาได้ป่ะครับ
ปิดนาฬิกาปลุกแล้วนอนต่อครับ
บิดขี้เกียจแล้วกันครับ
ลุกขึ้นแล้วก็นอนต่อครับ
ปิดนาฬิกาปลุกครับ
สรุปไม่มีใครตื่น
หนึ่งเรื่องแปลกของตัวเอง มีแปลกป่ะ เรื่องแปลก
เรื่องแปลกอะ
ไม่เคยทำตัวแปลกเลยอ่ะคิดไม่ออก
โอ้
ตัวเองครับ
อะไรอ่ะ
หนึ่งเรื่องแปลก
ผมครับ
ผมเองครับที่แปลก
หรือมันแปลกไปซะหมดเลยก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม มันไม่มีหรือมันแปลกทุกอย่างเลยก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ผมยังคิดไม่ออกเลยอ่ะ
เฮ้ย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 อย่าเงียบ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 
คิดไม่ออกคิดไม่ออก อ๋อนึกออกแล้วถ้าเกิดว่าเครียดมากๆจะยืดเส้นโดยไม่มีสาเหตุครับ แบบนี้
เรื่องแปลก คิดว่าจำวันผิดมั้งครับแบบไปโรงเรียนอย่างเงี้ยแบบช่วงประถมแล้วจำวันผิดใส่เสื้อไปผิดวันนี้น่าจะแปลกสุด แปลกไหมอะ
ไม่แปลก
ไม่แปลกหรอ
ผม เคย หาวแล้วชอบนับหาวครับ แบบหาวแล้วมันต่อกันแบบหาวหาวหาว
คนจีนปะเนี่ย
คุยกับตัวเองหน้ากระจกครับ
อ๋อหล่อเท่ที่สุดเหรอ
เท่ยังครับเท่แล้วครับ
เฮ้ยโคตรเท่ เพลงที่ชอบที่สุดในตอนนี้ชอบ
Better Things ของ aespa ครับ
น่ารักน้อยลงหน่อยแล้วกันครับ เพราะเหมาะกับคนน่ารัก
ทิกกี้ทาค่าของ Crush ครับ
ชอบ ลายก็ได้ของวิสครับ
ตั้งแบดบอยครับผม
แทยอนครับ
PERSES ครับ
ใช่
DPR Live ครับ
DPR เอียนครับ
ชอบไปพักใจที่ไหนชอบไป จริงๆชอบอยู่ห้องตัวเองครับแต่ถ้าไม่ใช่ห้องตัวเองก็จะไปร้านหนังสือครับผมหรือว่าเป็นแบบว่าห้องสมุดครับผม ใช่
ของผมที่ไหนก็ได้ที่มีเพื่อนอยู่กันหลายๆคนครับ
ของผมน่าจะที่ห้องตัวเองแล้วมั้งครับแล้วก็ถ้า ไปข้างนอกได้ก็คงไปคาเฟ่หมาครับ
ที่ห้องคุณครับ
เฮ้ย
ต่อว่าอะไรนะ
ที่ห้องคุณ เงียบเลยเมื่อกี้
ที่ไหนก็ได้ที่มีเพื่อนครับ
เออ อยากเป็นโดเรมอนครับผมอยากมีของพิเศษ
แต่ไม่มีนิ้วนะ
ไม่เป็นไร
อยากเป็น อยากเป็นแฟนอาย
เรื่องไหนอ่ะ
อยากเป็น
อะไรเนี่ย
ไอรอนแมนแล้วกันครับเพราะว่า มี
รวยครับรวย
ใช่ครับรวยครับแล้วก็บินได้ด้วยครับแล้วก็มีชุดเกราะเยอะแล้วแฟนก็สวยด้วยครับ
อยากเป็นโนบิตะแล้วกันครับเพราะว่าเวลาใส่แว่นแล้วมีคนบอกหน้าเหมือนโนบิตะแล้วก็ มีตัวช่วยมีตัวช่วยไงให้พี่เนมาช่วยได้
ไม่ช่วยไม่ช่วยผมไม่ช่วย
เราไปด้วยกันไง
อันนี้โดนเนมอน
อยากเป็นโตโตโร่ครับผมตัวกลมๆนอนทั้งวันครับ
อยากเป็น ทันจิโร่ครับผมอยากฆ่าปีศาจครับ อุ้ย อะไรวะเนี่ย
ชอบ Just want you.
แค่นี้
ทัชดาวครับ
ไม่ทำครับ
อยากได้หนังสือครับ
อยากได้ ของ ก็อยากได้
อะไรอยากเต้นเหรออยากเต้นเหรอ
ให้มันมีที่อยู่คิดไม่ออก
อยากเต้นเหรอ
ไอ้เฮ้ย
อยากได้อะไรเดี๋ยวพี่เกด
จริงแล้วมันมีอันนั้นแหละใช่ไหมใช่ไหมคือสิ่งนั้นแหละที่เธอชอบอ่ะสิ่งไหนนะสิ่งไหนนะ ว้าวว้าว
อยากได้
วันพีช
อ๋อตอนนี้อยากได้ PlayStation ครับผม
อยากได้ครับ อยากได้เกรดสี่ครับ
ก็ตั้งใจเรียนสิ
ฝากถึงคุณครูด้วยฝากถึงคุณครูด้วยเกรดสี่
อยากได้ลำโพงทำเพลงครับผม
อยากได้เงินครับ
ว้าว สู้ๆนะครับผมสู้ๆกับการเรียนเอาใจช่วยครับ
สู้กับอย่างอื่นด้วยบอกเลย
สู้กับอย่างอื่นด้วย
นะครับ ก็ ขอให้เก็บรอยยิ้มนี้ไว้ให้อยู่ได้ตลอดนานเท่านานนะครับ
บอกว่า ให้พักผ่อนเยอะๆครับแล้วก็นอนเยอะๆครับเพราะว่าช่วงนี้ครับพี่ชายเรานะครับทำเพลงบ่อยครับก็อยากให้นอนเยอะๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
เอ้า ก็อยากบอกว่า รักมากๆครับ Best Bro ครับ
ขอให้พี่เนยเป็นคนที่ดีแบบนี้ตลอดไปครับเอ๊ะ
อยากให้ทุกคนแบบว่า ทุกคนจริงๆแบบว่า นึกไม่ออก อยากให้ทุกคนแบบมั่นใจกับการเป็นตัวเองทุกเวลาเลยครับผมมีพวกเราคอย support อยู่ตลอดเวลาครับผมเย้
สู้ๆครับ
ยิ้มเยอะๆนะครับ
รักนะครับ
ผมจะพูดแล้วผมไม่มีพูดแล้วเนี่ย ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
เย้ เย้